อ่านะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงประโยชน์ที่เกิดจากราคาเปิดนะคะสำหรับราคาปิดเราพูดไปแล้วนะคะ ในวิดีโอก่อนหน้าไปย้อนดูได้นะคะ วันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงประโยชน์ที่เกิดจากราคาเปิดกันบ้างนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นกราฟ day นะคะ ด้านขวาเนี่ยเป็น วัน เอช นะคะ ก็คือราคาที่มันมีนัยสำคัญอ่ะมันมักจะเกิดใน time frame ใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์นะคะจากราคาเปิด โดยการหานัยสำคัญนะคะ ฟังดีๆนะ การหานัยสำคัญเนี่ยนะคะ หาจาก time frame ใหญ่นะอ่ะเรามาดูนะคะ เรามาดูว่าเราจะใช้ประโยชน์จากราคาเปิดได้อย่างไรนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยนะคะเป็นคำอธิบายนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าราคาปิด ตรงนี้เราเรียกว่าเปิด ปิดวันนี้พรุ่งนี้เช้ามันก็จะกลายเป็นเปิดใช่ไหมคะ แล้วก็จะปิดใหม่นะคะ พรุ่งนี้เช้าปุ๊บมันก็จะเปิดนะคะ พอวันใหม่มันก็จะปิด อ่า เห็นไหม แล้วก็วันถัดไปราคาปิดมันจะสลับมาเป็นราคาเปิดเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นบริเวณที่มีนัยสำคัญอ่ะ มันก็จะเกิดขึ้นบริเวณที่มีอะไรคะ ราคาปิดสลับเป็นราคาเปิดนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้เป็นราคาปิดอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงบริเวณที่มีนัยสำคัญที่เกิดจากราคาเปิดแท่งปัจจุบันนะนะคะ อันนี้คือแท่งปัจจุบันนะคะ ที่ยังนะคะไม่มีแท่งถัดไปนะคะ วันนี้เราจะยกตัวอย่างกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะ อันนี้เป็นราคาเปิดใช่ไหมนะคะ ทีนี้ราคาปิดมันอยู่ตรงนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เรายังไม่รู้เลย ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ อ่ะ เราจะ mark เอาไว้นะคะ ปั๊บ นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ อ่ะ มันก็จะเอฟเฟกมาถึงวันนี้เนาะ อันนี้คือกราฟที่นะคะ มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ลุง replay เนาะนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกรานะคะ ลุง replay ว่า อ้าว เรา เรายังไม่เห็นกราฟ day ในวันที่ สิบเจ็ด เลยนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ เราก็มาอยู่ใน time frame วัน เอช เพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันนะนะคะ ให้เรานะคะทำการ mark เอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวลุง mark เอาไว้ก่อนนะคะ mark ตรงราคาปิดนี่เลยค่ะ อ่ะ ตรงราคาปิดที่สลับมาเป็นราคาเปิด mark ตรงราคาเปิดเลย ฟืบลากมาหาอนาคตนะคะ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะยังไงแต่ลากมาก่อน แล้วเราวางเส้นที่มีนัยสำคัญ ปั๊บ เข้าให้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะนี่ ที่บริเวณนี้นะคะ บริเวณราคาอะไรคะ ราคาเปิดนะคะ บริเวณนี้นะคะ บริเวณราคาเปิด ทีนี้เนี่ยมันจะเอฟเฟกนะคะ ใน time frame เล็กๆ อ่ะ คุณดู time frame เล็กๆนะว่ามันเอฟเฟกอย่างไรนะคะ มันเอฟเฟกในลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ มันลงมาสัมผัสที่เส้นสีเขียวที่เรา mark เอาไว้ตรงนี้เห็นไหม ก็คือราคาเปิดนะคะ มันลงมาสัมผัสเส้นราคาเปิด จากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ นะคะ จากนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะ เนี่ยนะคะ แท่งเขียว หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง สาม แท่ง ไม่สามารถสู้แรงขายได้เลย แรงขายสีแดงนะคะ แรงขายแท่งนี้นะคะ เอาชนะเขียว สาม แท่งได้ มันมีจุด confirm อีกที่ตรงไหนก็คือแท่งแดงแท่งนี้นะคะ confirm เลยว่าแท่งแดงแท่งนี้เอาชนะแท่งเขียวได้ นั่นหมายความว่าเฮ้ยแรงขายอยู่ฝั่งไหนคะ แน่นอนค่ะต้องอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าอันนี้แท่งเดียวเนี่ยมันมันสามารถต่อสู้กับไอ้เขียวสามแท่งได้ ดังนั้นแรงขายต้องอยู่แท่งฝั่งนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องมองหา order sell นะคะ แล้วก็ออก order sell ลงมา จนถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ พอมันได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ take profit ไปเลย จากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ จากนั้นนะคะ เกมพลิกละ แท่งเขียวหนึ่งแท่ง เอาชนะแท่งแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่ง เฮ้ย นะคะ ห้าแท่ง เอาละ แถมไม่พอโชว์พาวเหนือกว่าอีก นี่ ให้ให้โชว์เหนือไปเลยหนึ่งแท่งนะคะ ทีนี้แท่งสี ทีนี้เราก็จะรู้แล้วเนาะว่าเราควรจะอยู่ฝั่งไหนตอนเนี้ย เราควรจะอยู่ฝั่งไหนคะ ฝั่งเขียวนะ อย่าบอกฝั่งแดงนะคะ อันนี้ไอ้เขียวมันเอาชนะสีแดงไปได้แล้วนะคะ ทีนี้พอพอมันมีแท่งแดงกลับมาใช่ไหม รอก่อน ให้มันเป็นแรงแรงแรงซื้อสีเขียว ปั้ง พอมันมีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณออกออเดอร์ buy ตรงนี้ได้เลย ตั้ง เอส แอล แท่งก่อนหน้านะคะ มันก็จะขึ้นไปในลักษณะแบบนี้เนาะ นี่คือนะคะนะคะ ประโยชน์ที่เราได้จากราคาเปิด จะไม่มีราคาเปิดถ้าไม่มีราคาปิด ดังนั้นมันจะมีราคาปิดก่อน ถึงจะมีราคาเปิด ทีนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหม มันเกิดการสัมผัสสองครั้ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดังนั้นมันจะแข็งแรงกว่านะคะ มันจะแข็งแรงกว่าบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยมันยังไม่มีราคาปิดใช่ไหมล่ะ มันยังไม่มีราคาเปิดใช่ไหมล่ะ มันมีแต่ราคาปิด ถูกไหม ราคาเปิดมันจะเกิดขึ้นได้ในวันถัดไปนะคะ โอเคเนาะ นะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ อ่ะ สรุปนะคะ ก็คืออันนี้มันปิดยังไง มันปิดวันอย่างไรใช่ไหม มันปิดวันยังไงคะ อ๋อ <laughs> โทษค่ะ เอามาดูต่อ มันปิดวันแบบนี้ ก็คือเส้นเนี้ยมันปิดวันแบบนี้ มันไส้มันลงมาฟืบสัมผัสกับอะไรคะ ไส้มันลงมาสัมผัสกับแท่งสีเขียวที่เรา mark เอาไว้ แล้วมันก็ขึ้นไปฟืบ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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะ ไอ้ตรงที่มันสัมผัสเนี่ย เห็นไหม ตรงที่เรา mark เอาไว้มันเป็นไส้เทียนหมดเลยนะ เห็นไหม ตรงที่เรา mark เอาไว้อะมันเป็นไส้เทียนหมดเลย ดังนั้นหมายความว่าไงคะ แรงขายลงมาปุ๊บซื้อกลับ แรงขายลงมาปุ๊บซื้อกลับ ไอ้ตรงเนี้ยจึงกลายเป็น เป็นไส้เทียน ไส้เทียนอันนี้ค่ะ ไส้เทียนแท่งนี้ อืม นะคะ อันนี้คือนัยยะสำคัญนะคะ บริเวณที่มีนัยยะสำคัญอีกโซนหนึ่งนะคะ ใช้ไปรับต้านได้ไหมได้นะคะ เอาไปฝึกดูนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุก time frame นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ